นี่นะครับน้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ลงผัดเลยนะครับ แบบนี้ลงไปเลย ครับมาทำเมนูไชโป๊ผัดไข่กันนะครับ เมนูก็ไม่มีอะไรมากครับ มีไชโป๊นะครับ ไชโป๊นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผึ่งไว้ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ อันนี้น้ำตาลทราย นะครับ ไข่ เป็ด1ฟอง แล้วก็ไข่ไก่3ฟองนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ ครับ เมนูไชโป๊ผัดไข่ เมนูนี้ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าครัวทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับเมนูไชโป๊ผัดไข่ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ
ครับมาเริ่มลงมือทำกันครับนะครับ ปอกเปลือกหอมแดงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาซอยนะครับ ซอย พี่ตู่จะใช้ประมาณ 5-6 ลูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ใส่กับไชโป๊นะครับ ไชโป๊ผัดไข่เนี่ยต้องใช้หอมแดงนะครับ มันจะเข้ากันมากเลยนะครับ ซอยเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราซอยเสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยไว้นะครับ ครับซอยหอมแดงเสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำต่อครับครับ อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วครับ ครับ มาเตรียมไข่กันครับ พี่ตู่จะตีไข่ใส่ถ้วยไว้นะครับ ครับ ไข่ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เอามาใส่ถ้วยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องไปตีมันไว้นะครับ แค่นี้แหละครับ
นี่ครับน้ำมันพืชนะครับ ไชโป๊ผัดไข่ใช้น้ำมันพืชก่อนนะครับประมาณเนี้ย1ช้อนเนี่ยนะครับประมาณ1ถ้วยเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาผัดไชโป๊ก่อนนะครับ ตามด้วย ไชโป๊นะครับที่ไชโป๊ ล้างให้สะอาดก่อนทำความสะอาดแล้วผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็ลงผัดเลยนะครับแบบนี้ลงไปเลย ผัดไชโป๊ให้แห้งก่อนนะครับยังไม่ต้องใส่ไข่นะครับ วิธีนี้จะทำให้ไชโป๊ไม่มันเกินไปนะครับผัดแบบแห้งๆนะครับ แล้วก็ไชโป๊ก็จะไม่เหม็นด้วยนะครับอย่าลืมใช้ไชโป๊หวานด้วยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ครับผัดไชโป๊หอมแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ใช้หอมแดงนะครับหอมแดงนะครับที่ซอยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ ใส่ไปเลย ผัดให้เข้ากันใส่ที่หลังนะครับ ผัดที่หลังเนี่ย ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ เมนูนี้ไม่มีอะไรยากครับแค่นี้ นะครับผัดให้เข้ากัน ผัดหอมแดงกับไชโป๊เนี่ยแหละครับ ไม่ต้องทำอย่างอื่น เอาละครับ สีไฟนิดนึง สีไฟก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมันนะครับอันนี้น้ำมัน นะครับ1ช้อนนะครับพอประมาณนี้นะครับ มีพื้นที่ไว้สำหรับ ไข่นะครับตอนนี้เราก็ใช้ไข่สัก4ฟองนะครับ นี่นะครับเราใช้ไข่สัก4ฟองไข่ที่เตรียมไว้นะครับเมื่อกี้นี้ประมาณนี้ นะครับ เทลงไปเลย หรี่ไฟหน่อยนะครับเดี๋ยวมัน ไม่ต้องเร่งไฟ ผัดให้น่าทานและสวยงามนะครับค่อยๆเขี่ยเอา พอไข่สวยแล้วครับประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลย เอาไข่ กับไชโป๊ ไปผสมกันแบบนี้ แล้วก็คลุกกันนะครับเนี่ยคลุก ไปเรื่อยๆจนไข่สุกนะครับเราก็เก็บนะครับยังไม่สุกอย่างนี้ยังไม่ใช้ไม่ได้นะครับคลุกไปเรื่อยๆ ผัดเข้ากันเรื่อยๆก่อนนะครับ ผัดให้หอม สุดท้าย น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย สัก1ช้อนโต๊ะนะครับเนี่ยประมาณนี้พอ จะเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ แล้วก็ นี่สีประมาณนี้ แล้วก็ไชโป๊ผัดไข่ก็เสร็จแล้วนะครับปิดแก๊ส เอาละครับขึ้นแล้วครับ เสร็จแล้วครับหน้าตาแบบนี้นะครับไชโป๊ผัดไข่พี่ตู่ น่าทานไหมครับ เป็นอันเสร็จนะครับไปเดี๋ยวเราแวะไปทานกัน
ครับขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับ และก็ฝากติดตามรายการพี่ตู่ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ